สวัสดี วันนี้เราจะมาพูดถึงนิยามความรักให้ทุกคนได้ฟังนะคะ เราก็ยังไม่รู้หรอกว่าความรักของเราคืออะไรนะ เดี๋ยวเราจะมาบอกให้ฟังอีกทีนึง แต่ตอนนี้เราอยากจะให้ทุกคนน่ะ เอาความรักของตัวเองเนี่ยมาคิดดูนะ ถ้าเป็นความรักที่เราน่าประทับใจอ่ะ ลองเก็บไว้ในใจนะ แล้วก็อมยิ้มกับมัน ยิ้มงี้ งี้ แต่ถ้าไม่ประทับใจอ่ะ เราก็ถือว่ามันเป็นประสบการณ์ แต่ไม่ต้องร้องไห้นะ แล้วถ้าเป็นความรักที่เราทำให้ผู้อื่นเนี่ย ให้ถือว่ามันเป็นความภาคภูมิใจของเรา แต่ถ้าเราทำเพื่อตัวเองอ่ะ มันไม่ใช่ความรักนะ มันคือความเห็นแก่ตัว ถ้าความรักที่เจอในอดีตอะ ให้คิดว่าเป็นความทรงจำนะ อย่าไปคิดมาก อย่าไปเครียดนะ แล้วก็ถ้าใครจะได้เจอความรักในตอนนี้ ขอให้สมหวังทุกคน หลับตาอธิษฐานเร็ว โอเค เราคิดว่าถ้าทุกคนน่ะหายใจได้ ทุกคนก็จะต้องมีความรักได้ ความรักของเราก็คือคนที่เคยทำทุกๆอย่างให้เรา เดี๋ยวมาดูกันนะว่าคนที่เคยทำทุกอย่างให้เรามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลย คนที่ต้องอภัยให้เราได้ทุกอย่าง มีไหม ต่อไปจะเป็นคนที่อยู่เคียงข้างเรา เวลาที่เราเสียใจที่สุด คนที่คอยจดจำความเป็นเราได้ทุกอย่าง คนที่ยอมเสียสละสิ่งที่รักเพื่อเรา ความที่เห็นเราสำคัญกว่าเพื่อน คนที่เราอยู่ด้วยเฉยๆแล้วเรามีความสุข ไม่ต้องทำอะไรเลย แค่อยู่ด้วยเฉยๆ แค่นั่งข้างกันก็มีความสุขแล้ว คนที่มั่นใจในคำว่ารักของเรา คนที่ไม่อายเมื่อเวลาเราเดินข้างๆกัน มีไหม มีใครมีป่ะ ก็ต่อไปก็จะเป็นคนที่ไม่อาย แม้ว่าเราจะด่ายังไง ทนได้ แม้ว่าเราจะว่ายังไง แล้วก็ไม่เคยโกรธเราเลย อืม แล้วก็เป็นคนที่เชื่อในตัวเรา ไม่ว่าใครจะมาพูดยังไงก็แล้วแต่ ก็จะเชื่อมั่นในตัวเรา ว่าเราดีสำหรับเขาเสมอ เป็นคนที่เราตื่นตอนเช้าแล้วอยากมาเจอด้วย มีไหม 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 แล้วก็เป็นคนที่คิดถึงเขา แม้ว่าบางทีเราก็ไม่ได้เหงาหรอก แต่เราก็คิดถึงบ่อยๆ อืม แล้วก็เป็นคนแรกที่เราทุกข์ใจอ่ะ แล้วเราจะต้องคิดถึง ใช่ เวลาเราทุกข์ใจเราคิดถึงเขาเป็นคนแรกนั่นแหละ และเป็นคนที่ทำให้เราสบายใจขึ้น ไม่ว่ายังไงก็ตาม เราสบายใจขึ้น เป็นคนที่รับรู้ตัวตนที่แท้จริงของเราทุกอย่าง และรับเราได้ทุกอย่าง เป็นคนที่รักเรา แม้ว่าเราไม่เคยเห็นความสำคัญของเขาเลย เขาก็ยังรักเรา คนแบบนั้นคือคนในนิยามความรักของเรา ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆมีคนที่มีอย่างเงี้ยอยู่จริงอ่ะ ก็ควรจะรักษาถนอมเอาไว้ ถ้าเราเสียเขาไปอ่ะ เราเองจะเป็นคนเสียใจ ความหมายของหัวใจอะ บางคนอาจจะหามาทั้งชีวิต แต่วันหนึ่งเราจะพบว่าแค่มีบางสิ่งบางอย่างชีวิตเราก็มีความหมายแล้ว เป็นไงนิยามความรักของเรา บางทีคนรักของเราแค่ไม่พูดอะไรเขาก็ต้องเข้าใจกันแล้ว เรารักเจ้าของหมานะ บ๊ายบาย